รถไฟที่บางซื่อนะคะ จะไป ศรีสะเกษจ้า อันนี้รอขึ้นรถ เดี๋ยวเดินหาที่นั่งก่อนจ้า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อำเภอกันทรารมย์กันเลยนะจ้า อันนี้ดูบรรยากาศสถานีบางซื่อ อันนี้ถ่ายจากด้านนอกตัวรถไฟ ว้าว
ตอนนั้นเราเพราะว่าห้องแอร์ อันนี้มันสว่างแล้ว เรา
บรรยากาศตอนเช้า สถานีศรีสะเกษจ้า
ป๋าเขาอยากรู้ว่า
ผู้โดยสารโปรดทราบว่าที่นี่สถานีกันทรารมที่นี่สถานีกันทรารมก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถครับโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระที่ติดตัวมาไว้จากขบวนรถให้ถูกต้อง
จ้าพี่น้องถึงแล้ว
และถูกต้องนะครับแต่ขึ้นในชานชาลาที่หนึ่งครับเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 135เราส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานีเที่ยวกำหนดเวลา 17:27 นาที จะนำสิ่งของสำหรับผู้โดยสารบนขบวนรถให้เรียบร้อยครับ Attention please, welcome to Kantharalom Station. Check your belonging before boarding the train. The stay your Thailand. Appreciate your patronage and hope to serve you again. Thank you.
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนาะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วกันทรารม มีดอกไม้ด้วย แล้วดูวิวรอบๆสถานี ดอกไม้ก็สวย
ขณะนี้ทางสถานีสัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 135 นะครับ ออกจากสถานีกันทรารมไปแล้วครับที่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีห้วยกระจูงและปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ
ไปแล้วอุบลบ๊ายบาย
สถานีกันทรารม
บ๊ายบายอุบลบ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วจ้ากันทรารม รถไฟไปแล้ว ไปแล้วจ้า ถึงบ้านเย็นพอดี บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้ว สถานีต่อไปอุบลจ้า ไม้ข้างสถานี สวยมากๆเลยจ้า อันนั้นเฮ็ดหยังจ้านั่นนะ
อันนี้เฮ็ดแจวค่ะ
อ๋อแจ่ว
แจ่วบองปลาร้าสุกที่ร้าน
แจ่ว โอ้แจ่วมีแจ่วบองด้วยเนาะเขากำลังทำ เดี๋ยวต้องชิม อันนี้แจ่วบองเขาทำเองเนาะ
ทำแหนมก็ทำเองค่ะพี่
แหนมด้วย
ไก่ก็ทำเอง
อ๋อ อันนี้ไก่กำลังย่างใหม่ๆ โอ้เป็นตาแซ่บคักเนาะ ไก่ย่างกันทรารมเนาะ ขึ้นชื่อเด้นี่แม่นบ่จ้ะ โอ้ผู้ใดมากันทรารมนี่บ่กินนี่ว่ามาบ่ฮอดเด้นี่
ต้องมากที่สุดเลยค่ะ
กำลังย่างใหม่ๆเลยโอ้ตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆเลยจ้ะ แล้วก็มีไก่ย่าง หลังสถานีกันทรารม เอามาซิมเบิ่งเนาะว่ามันแซ่บบ่เนาะ มีข้าวเหนียวส้มตำ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่รักสุขุสุขคนมื้อนี้เรามากินส้มตำจ้ะ ส้มตำหลังสถานีรถไฟกันทรารมเนาะ เพิ่งมาฮอดจ้ะเพิ่งลงรถไฟ หิวข้าวจ้ะ ค่ำพอดี สีสันน้ำลายแตก
ฮะ เสือคำล่าง เออเออเออส่งเสียให้แล้ว
แซ่บจ้ะ ไก่ย่าง ไก่ย่างนี่บ่ต้องจิ้มเลยเด้แซ่บ ร้อนๆร้อนๆเลยจ้ะ กับข้าวเหนียว ลงรถไฟแล้วหิวข้าวแล้วจ้ะพี่น้องกินข้าวก่อนจ้าจึงเข้าบ้าน
นี่อะไรนี่หมูอีก หมูข้าวมาเลยหมูซอย30
แสงข้างหลัง
เอาของไปแน่ ตอน30
แสงสะท้อนมันจังไง
นอนนอนแบบบ่ลุกเลย
ตำบักหุ่งสีสันแซ่บ ส้มตำข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง แซ่บๆอยู่หลังสถานีกันทรารมย์จ้ะคลิปนี้ก็เอาฝากไว้ส่ำนี้จ้ะนะหิวข้าวขอกินข้าวก่อนด้วยจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ แบบ
บ่แล้วเปิดปิดเปิดปิดที่เราเปิดเปิด พอฮอดก็เปิด เย็นจะหน่อยก็ปิด แต่ว่าก็รับรวมกัน เรียวแล้วไปหาร่อยไปหาร่อยก่อนนั่นแล้ว ออดไปสามตัวลูกมาเปิดแอร์ คนเยอะไหมล่ะ
เข้าไปเข้ามาอยู่
คนสองถุง ยังตัวยังบอก
อันนี้ไข่มดแดงเนาะจ้ะ
ค่ะ
ไข่มดแดงแล้วก็แม่ปิ้ง
ค่ะ มีสะเดาพร้อมมีข้าวต้มหมูข้าวต้มมัดมะเขือคืน
ไข่เป่งๆเลย สดๆเลยนี่ดินเดวๆอยู่นี่